สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่สามสิบหก ตอนพระอภัยมณีแกล้งผูกคอตาย ได้นางละเวงวัณฬาคลิปที่สาม ให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ พระอ้วนอั้นตันซวง ด้วยหน่วงหนัก เพราะความรักวรนุชสุดถนอม เคียงว่าพี่นี่ระทมด้วยตรมตรอม พระโอษฐ์ออม อกดัง จะพังโทรม ด้วยอิงแอบแนบกาย ค่อยคลายโศก เหมือนคนโลก ซึ่งได้ลด ก็สดโสม มาซึมซาบอาบอุระ ประชโลม ที่ทรุดโทรมหนักนั่น ค่อยบรรเทา ถ้าน้องรักกลักขังเมื่อครั้งก่อน อกพี่ร้อน เหมือนหนึ่งไฟ ปะไลเผา ขอ อยู่ให้ใกล้น้อง กับนงเยาว์ จะคอยเฝ้าปรนนิบัติช่วยพัดวี อีกวันเดียวเกี่ยวหน้าแน่ นะแม่น้อง จะปิดป้อง ผัดเกี่ยง หลีกเลี่ยงหนี ศึกจะมาหรือไม่มาก็ตามที ในพรุ่งนี้ ก็เป็นเสร็จสำเร็จการ นางขวยเขินเมื่อนยิ้มพริมพระพัก เธอแสนรักล่ำว่าน่าสงสาร ทำเสแสร้งแกล้งว่าเบื่อเหลือรำคาญ หน้าขี้คร้านพูดซ้ำให้ซ้ำสวง ซึ่งจะให้ใกล้เคียง แต่เพียงนั้น พอจะผันผ่อนตามไม่ห้ามห่วง แต่สิ่งของน้องระวัง อยู่ทั้งปวง อย่าลามล่วง เหลือเกินเชิญบรรทม แล้วแต่งที่ยี่ผู้ นางปูปัด ปนนิบัติทรงฤทธิ์ สนิทสนม แล้วเผยแก แลสว่างนั่งข้างพรหม เชิญพระชมดวงดาว ดูพลาวตา น้องจะยั่งนั่งเล่นเย็นๆก่อน ข้างในร้อน จะต้องออกไปนอกฝา พระโอบอุ้มจุมพิษวนิดา มาให้ลาแล้วจะอุ้ม เจ้าคลุมไว้ พี่รู้เท่าเจ้าเสียแล้วนะแก้วพี่ วันเชิญนี่เหมือนหนึ่งว่าเลือดตาไหล อย่าเลี่ยงหลีกอีกเลย จะเคยใจ จงอยู่ในแท่นทองเถิดน้องรัก สายสมรร่อนลนจะปรนนิบัติ ช่วยนั่งพัดพอบรรทม พอสม ศักดิ์ แล้วอิงแอบแนบชิด จุมพิษพัก นางเลิกผลัก แล้วก็ว่าน่ารำคาญ เห็นน้องนิ่งแล้วก็เฝ้าแต่เศร้าซี่ ทำเช่นนี้หรือว่ารักแกล้งหักหัน ให้ซอกซ้ำสำหรับแต่ประมาณ ไม่สงสารสมเพศเวทนา น้องตามใจไม่ถือเพราะพี่ซื่อสัตย์ ปนิบัติ บททะเลศพระเชษฐา มิซุบเลี่ยงเที่ยงธรรมเหมือนสัญญา จะเงยหน้าดูมนุษย์ ก็สุดอาย พระเอออวยด้วยพระองค์ ลุ่มหลงรัก จึงเสื่อมศักดิ์เสียตระกูลเป็นสูญหาย แม้นคลาดคล้อย แค้วแล้วก็ไม่อยู่จะสู้ตาย ไม่เสียดายชีวิตสักนิดเลย พระสวมสอดกอดแอบแนบถนอม งามละม่อมแม่อย่าหมาง หมองเลยน้องเอ๋ย สักแสนปีมิได้ร่างให้ห่างเฉย ไม่ละเลยลืมสัตย์ ปฏิญาณ ถึงม้วยดินสิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่สิ้นสุดความรักสมัครสมาน แม่เกิดในใต้ฟ้าสุธาทาน ขอพบพรานพิศวาสไม่คลาดคลา แม่เนื้อเย็นเป็นห่วงมหรนพ พี่จะพบ ศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม่เป็นบัวตัวพี่เป็นภูมาลา เชยผกาโกสุมปทุมทอง เจ้าเป็นถ้ำอำไพร ขอให้พี่ เป็นราชสีห์สู่สม เป็นคู่สอง จะติดตามสามสงวนนวลละออง เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป เป็นสัจจังหวังจิตสนิทถนอม งามละม่อมมิ่งขวัญอย่าหวั่นไหว จงโอนอ่อนผ่อนตาม ความอาลัย ให้ชื่นใจเสียรู้แล้วเถิดแก้วตา พลางอิงแอบแนบน่องประคองเคล้า นางผลักเพลาพลิกปลัดพระหัตถา แล้วว่าเบื่อเหลือล่ำคำสัญญา ยิ่งไม่มา ก็ยิ่งทำให้กล้ำเกลื่อน อย่าลวนลาม ลามลวนกวนใจ ที่ได้ห้าม มิผ่อนตามน้องบ้างจะห่างเหิน เยี่ยมบัญชรกรอนเถิดให้เพลิดเพลิน นวลแน่เชิญชมฟ้าดาราลาย ดูโชติช่วงดวงดาวบ้างขาวเหลือง ประจำเมืองสุขเหมือนดังเหมือนฉาย พระยิงแอบแนบนางไม่ห่างกาย แสนสบายบรรทม เมื่อลมโชย เฉยเฉยชื่นลื่นลินกิน กุหลาบ หอมอังกาบแก้มกำดวน วันละเหย ชื่นอารมณ์จมโดย ช่วยลำเพย พระชื่นเชยปลางน่องประคองกรอน ประคองกอดสอดหัดสัมผัสเข้า ค่อยเค้นเต้า เต่งสวงดวงสมร นั่งผิกพิกหยิกหัดสลัดกรอน เมื่อไม่นอนนิ่งบ้างเป็นอย่างไร เฝ้าจับกลุ่มยุ้มยิ้มไม่อิ่มหนำ จะลูบคลำเคล้าคลึงไปถึงไหน จงหยุดหย่อนผ่อนสบายให้หายใจ อย่าเพิ่งให้ชอกช้ำและกำตรอม พระเชยโฉมรวมเล่า ว่าเจ้าพี่ สุมาลีแล้วหรือกลิ่นจะสิ้นหอม ไม่อิ่มหนำซ้ำใจ เพราะไม่ยอม ต้องอดออมอกใจดังไฟเฮือ เหมือนอย่างน้ำกล้ำกลืนแต่กลืน ใกล้ จะเหือดหาย หิวในน้ำใจหรือ จึงจับต้องของรักไม่หนักมือ ไม่อยากถือ แม่อย่าถือโทษเลย ที่เชยชม และเบียนบิด เบียดเสียดชิดจุมพิษพัก เหมือนคู่รักร่วมจิตสนิทสนม จนดึกเดือนเลื่อนสว่างน้ำข้างพรม นางชวนชมดาวเดือน แจ้งเชือนแช กระซิบบอกหยอกนางว่าข้างใต้ ซื่อดาวไกลกลกนางไม่ห่างแห น่นดาวสาวขาวผ่อง ตรงซ่องแก่ ถ้าใครแลดูนักมักขี้อาย นางว่าเบื่อเหลือใจ เที่ยวไล่ว่า เส้นนี้หน้าหนวกหูไม่รู้หาย จะนอนเล่นเย็นลมชมสบาย เฝ้ากอดกายกวนใจ กะไลเลย แล้วหลบพักซักผ้าเช็ดหน้าแต้ม มาปิดแก้มก้มแอบแนบขเนย พระสวมสอดกอดน้องประคองเชย จนลืมเลยหลับไปในสายยา ฝ่ายพี่น้องสองสีบุตรีเรียง มานอนนอนอยู่เพียงชั้นล่างที่ข้างฝา มิให้เหล่าสาวไส้ผู้ใดมา จนเวลารุ่งลางสว่างวัน จึงจัดแจงแต่งเครื่องแล้วเยื่องย่าง ไปตั้งข้างแท่นทอง นอกห้องกั้น ของเสวยเนยนม ทั้งน้ำจันทร์ สารพัน เสร็จสับและกลับไป ฝ่ายชมยงองค์ละเวงวลาลาด ตื่นสายญาติยามรุ่ง สะดุ้งไหว ค่อยขยับ หับบานบัญชรชัย นี่ให้ องค์พระอภัยตื่นสายยา แล้วลดเลื่อนเคลื่อนองค์ นางลงลัก มาสงพัก แล้วก็ออกมานอกฝ่า เห็นบุตรีพี่น้องทั้งสองลา ร้องเรียกมานั่งใกล้ แกล้งใส่ความ ไม่บอกเล่า เจ้าไปพาเธอมาไว้ ให้กวนใจช่วงจับทำหยาบหยาม ถ้าเงยงงหลงเสื้อก็เหลืองาม นี่หากห้ามใจได้จึงไม่อาย เจ้ารู้ก็รู้ อยู่ว่าพวกฝรั่ง เขาชิงชังพระอภัยนี่ใจหาย จะให้ห้ามปรามทัพ มากลับกลาย มีวุ่นวาย ขึ้นแล้วหรือ เป็นอย่างไร บัดนี้ก็จะขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกๆท่าน ไว้ณโอกาสนี้ด้วย และพบกันอีก ในคลิปต่อๆไปโชคดีสวัสดีครับ